การที่เรานะคะจะแชร์วิดีโอหรือภาพนิ่งหรือข้อความต่างๆนะคะ ไปสู่ช่องอื่นๆนะคะ เรานะคะอย่าลืมสิ่งนี้เด็ดขาดค่ะ ว่าเราจะเอาเรื่องอาหารนะคะ เราจะแชร์ไปที่กลุ่มอาหารเรามากดตรงนี้ก่อนนะคะ แว่นขยายนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วพิมพ์คำว่าอาหาร แล้วทีนี้นะคะในการที่เลือกนะคะ ให้มีจำนวนเห็นเราเยอะๆ แล้วก็ต้องดูว่าอันนั้นเปิดเป็นสาธารณะหรือเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วจะไหนนะคะ มีสมาชิกเยอะนะคะ สมมติอันนี้มีสมาชิกเยอะนะคะ เมนูอาหารเรากดเข้าไปเลยค่ะ แล้วอันนี้คือเราก็คือเข้าร่วมแล้วนะคะ เวลาที่เรานะคะจะแชร์ไปนะคะ แล้วทีเนี้ยเราไม่ไปกดเข้าร่วมหรือไม่ไปกดติดตามเขาก่อนใช่ไหมคะ การที่เราแชร์ไปนะคะ คนในกลุ่มนั้นนะคะ ก็จะไม่เห็นเรานะคะ แล้วแชร์นั้นเขาก็จะไม่อนุมัตินะคะ ก็จะกลายเป็นค้างอยู่ตรงนั้นละค่ะ คือเราจะต้องไปกดเป็นติดตามเขาก่อนหรือเข้ากลุ่มกับเขาก่อนถึงจะทำการแชร์ได้นะคะ